สวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้พิมพ์สิมาเว้าเรื่องเล่นสงกรานต์แบบนี้ก็อันตรายเนาะจ้ะพี่น้อง แซบนัวพร้อมจ้ะพี่น้อง <laughs> เล่นสงกรานต์แบบว่านี่ก็คือพิมพ์เห็นฝรั่งกับคนไทยเนาะจ้ะเล่นสงกรานต์อยู่แล้วทีนี้เขาก็เล่นกัน ทีนี้ฝรั่งคนหนึ่งน่ะจ้ะพี่น้องเสื้อขาวเนาะจ้ะเขาหยอกกันอีท่าใดก็บ่จักเนาะจ้ะหงายหลังลงใส่ในกะมังเนาะจ้ะคว้าไว้ทันน่ะนะไอ้ถังใหญ่ๆเนาะจ้ะโตคนสามารถลงได้เนาะจ้ะถ้าเป็นหัวซุบลงหั้นเนาะจ้ะพิมพ์ว่าก็สิคักเติบอยู่จ้ะพี่น้อง หนำซ้ำอันคนไทยก็ลงไปอยู่ในกะมังน่ะจ้ะในกระถังใหญ่ๆจ้ะพี่น้อง แล้วก็เล่นน้ำสาดกันแล้วก็เอาสาดคนที่อยู่ขี่รถผ่านเนาะจ้ะพิมพ์ว่าโอ้เล่นแบบนี้ก็เล่นเป็นเนาะจ้ะอย่าดราม่ากันเด้อจ้ะคลิปนี้เฮาก็เบิ่งว่ามันบ่น่าเป็นแบบนี้เนาะจ้ะเล่นสงกรานต์ถ้าแม่นเขาเล่นแต่เจ้าของก็ไคแน่เนาะจ้ะเขาเล่นแล้วเขาก็น้ำที่เขาลงไปจุ่มเนาะจ้ะพิมพ์เห็นแม่หญิงสองคนสามคนเนาะจ้ะลงจุ่มในอันถังที่เห็นนี่เนาะจ้ะแต่ตอนนั้นพิมพ์บ่ได้ถ่ายรูปตอนฝรั่งหงายหลังลงพิมพ์ก็บ่ได้ถ่ายรูปเนาะจ้ะพิมพ์ถ่ายตอนทีหลังนี่จ้ะแล้วเขาเจ้าก็เอามาสาดคนที่ขี่รถผ่านจ้ะแซบนัวอีแท้จ้ะพี่น้องสงกรานต์เล่นแบบนี้จ้ะพี่น้อง ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับฟังเด้อจ้ะพ้อกันมื้อหน้าสวัสดีจ้า ผิดพลาดประการใดพิมพ์ต้องขอโทษขออภัยผู้เข้ามาฟังเด้อจ้ะถ้าบ่ถูกใจก็ขอโทษหลายๆจ้า